สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี 8นะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮานะครับ เปิดทุกเสาร์วันเสาร์นะครับ <coughs> โซนข้างในงัวงามนะครับโซนข้างในงัวงามมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิงสืบเบิงราคางัวงามนะครับ งัวไผนี่เอ้ยงัวห้อยสีบ่ เปิดไว้หลายปานใดเอ้ย ครับ 65,000 65,000 บาทได้สองตัวนะครับ สีคืองาม นี่อาเซียมีเอาแต่กล้วย งามมานะงัวงามมานะครับ ว่ามีเสียงก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องแน่ ครับผม เขาบ่ทันแต่ง 65,000 บาท ผมทีมงานนาบอกให้หาเนาะตัวละ25,000ให้ได้ สีแดงสองตัวว่าสันนะมีจักสีหาจังใดไว้ถ่า26,500ตัวข้างกันเดี๋ยวมี
ตัวนี้285ตัวนี้
285สองตัวนะครับ มีสิทธิ์รุ่นอยู่นะครับ มีสิทธิ์รุ่นอยู่28,500 บาทกับ26,500 บาท
ครับ
ตัวหลังสวยนะครับ
ตัวนี้39อาจารย์
ตัวนี้39,000 บาท
ตัวนี้กับ39คือกันนี่
ครับ
นี่เหยียบเสียกไว้หรอกคือกระดาษอยู่
ตัวนี้ก็39คือกันนะครับ มื้อนี้งัวโซนข้างในงามนะครับพ่อแม่พี่น้องยับเข้ามาข้างในแน่จักหน้อยนะครับโซนอาเซียมีมื้อนี้ได้แม่ลูกมาฝากพี่น้องหลายๆตัวนะครับโซนพี่เดอามี <coughs> แม่ลูก เห็นพี่น้องต่ออยู่วังหัน
แม่นี่มันแม่นี่50,000อันสามครับ
53,000ตัวนี้ขาย
แม่นี่ 50,000ครับ
คือว่าแยกแล้ว
อยากเหรอเขาขายลูกไปเพิ่นเอาตัวนี้
กับผมลูกตาบอดเนาะ
แม่น
ตาบอดบางทีมันก็กินไหนคือเก่าที่อาจารย์
ตาพิการ พิการแต่ว่ากินนมเลย
ครับผม
เหลือแต่แม่มันนะอาจารย์บัด
เดี๋ยวถ้าเมียมัน
เหลือแต่แม่มันหลายปานใดอะมี
แม่มันก็สิเหลืออยู่39นี่นะอาจารย์บ่ว่า40,000ดอก
ครับ
เอาเมียมันเนี่ยไปไงน่ะ
ผู้อยากไปเซิงไปหยัง
ไอ้ลูกดีอยู่เด้
ให้ลูกดีเซิงไง
เอาไปเชื่องเอาเนี่ยน่ะ
ครับ ทีนี้ทีมงานพี่น้องยับเข้ามาโซนข้างในเบิ่งนะครับโซนข้างในงัวงามมื้อนี้
แล้ว
ทางหอยสีหอยมีมื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ตาบ่ดี
อามีผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
08
08
547
547
573
573
14ครับผม
14ขอบคุณให้มีหลายๆนะครับ
ครับครับ
2ได้3
ซื้อสองได้สาม
สวัสดีครับเห็นถือใบนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องว่า
นี่แหละใบมัน
ครับผม KF31 ในทอง
ก็เอ 31
กำหนดข้อ
สามารถตรวจท้องได้เหรอคันจะตรวจ
กันยาเนาะครับ ผสมใบกันยาสามารถตรวจทองได้แล้วครับ KF31 เปิดไว้หลายปันไดก็
67,000
67,000 บาทนะครับ 67,000บาท
ครับผมประกันตำนี้ครับ
ขาถกขาถอน
ประกันให้ครับ
ขนาดลูกพอบ้านๆเด้พี่น้องนี่ ออกมาจังสี่เลยนะครับ กันในทอง KF31 ตรวจท้องล่วงได้แล้ว 67,000 บาทนะครับ 42ได้3ลูกก็สิสูงประมาณ125เซนนะครับแม่สิมี140บวก
คนว่า34
เดี๋ยวผมเบิ่งหาง หางมันปกติบ่เนาะ สวยๆเลย ผมมื้อนี้งัวแม่ลูกหลายนะครับพ่อแม่พี่น้อง ติดบอดพร้อมได้ขนาดพ่อบ้านๆ ผลงาน KF31 ออกมาจะเป็นจังไดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ราคาห้องไว้ให้ต่อ 67,000 บาทนะอาเนาะ
ครับผม
ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะอา
084
084
675
675
4025
4025ในห้อย
ม่วนครับ
ห้อยมวนขอบคุณหลายๆนะอาเนาะเอางัวแม่ลูกงามๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องทางช่องในห้อย48เฮานะครับ ผมพี่น้องโซนงัวงามผมจะไปใส่เบิดนะครับเหลือบ่หลายนะครับมื้อนี้งัวงามเข้ามาบ่ทันหลายนะครับโซนข้างนอกนะครับเหลือทีมงานแมรี่ครับ แมรี่สวัสดีครับ เปิดไว้หลายปานใดแม่75นะพ่อเนาะ75,000 บาท เพิ่นว่าลูกพ่อใดพ่อ เพิ่นว่าต้นนี้ลูกพ่อใด ลูกสติงเล่นะครับลูกสติงเล่ แม่มันขึ้นไปพ่อ
เนี่ยมันทับเอาที่ครับอาจารย์10 กว่ามือนึง
ทับ10 กว่ามือทับพ่อได้ไว้แม่
มันเมื่อยห้องนอนหลอดเสีย
ทับพริกแดง ทับพริกแดง12 พฤศจิกายนนะครับ กับผม อีกบ่โดนเดี๋ยวผมจะเอาผลงานพริกแดงในขอบผมไทยฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับมันสีแดงสม ซื้อบ่ ผมผลงานสติงเล่ เป็นอีกพอพันธุ์คุณภาพหนึ่งนะครับที่ให้ลูกงามนะครับทีมงานแม่ลีแม่นี่ สวยเลย ขาทกขาถอนรับประกันนะพอนะ
ประกันครับประกัน
นมซีบาตอนนี้
น้ำซีครับ กินน้ำพอตะบอกว่าหัน
75,000 บาททีมงานแม่
ซีกันน้ำ
พี่พ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
แม่ลีเหรอครับ
แม่ลิ เบอร์โทร
093
093
439
439
0536
0536นะครับขอบคุณทีมงานแมรี่หลายๆนะครับเอาผลงานลูกสติงเล่เมียทับ พริกแดงไว้นะครับ SK 581ไว้นะครับมาฝากพี่น้องทางช่องในหอย48เฮานะครับเมื่อนี้รอคิวซีหาช่องแล้วนะครับทีมงานหอยนุ่นว่าสาวต้องคิดฮอดหอยนุ่นนี่นะครับอนุนสวัสดีครับ ไอตัวใหญ่เปิดไว้หลายปันได
12 หาครับ
125,000 บาทลูกพ่อใดครับ
CY ครับ F2
CY096F2 ครับผมอายุประมาณจักเดือนนะ
2 ปีเนี่ยครับแต่ผสมออฟฟอร์ดแล้วได้เดือนหนึ่งแล้ว
อ๋อ ผสมออกฟอร์ดเดือนหนึ่งแล้วนะครับราคางัวความทองนะครับ ตัวออกฟอร์ดออกมาก็จะเป็น F3 นะครับเป็น F3 ครับทีมงานคุณภาพ ชุดนี้นะครับ สูงหลายปานใดอันนุ่น
ประมาณ147นี่แหละครับ
ประมาณ147นะครับ147ลูกซีบายผสมออกฟอร์ดนะครับทีมงานโชคเนรมิตฟาร์มทั้งสองโตเลยนะครับ F2 ลูกออกมากันที่ F3 แล้ว แยกเพศปะ บ่ได้แยกเพศนะอานะครับผม หนึ่งตัวตัวน้อยนี่เด้อานุ่น
ลูกเคฟ31ครับผม
KF31 เปิดไปหลายปันไดครับนี่
52,000ครับ
52,000 บาทจักเดือนครับนี่
5 เดือนครับ
5 เดือน
หนาๆลึกๆเลยของหางไงก็ฟ้ามือ
<laughs> สุดยอดเนี่ยนะครับเอกลักษณ์เพิ่นเลยนี่เบิ้งกกหาง สวยๆเลย มีสามตัวตัวน้ำมักลาเดี๋ยวอานุ่น
ลูก CY คือกันครับ
ลูกซีใบ
16 เดือน
16 เดือนเปิดไว้หลายปันไดอ่ะ
11ครับ
11 แสนเอ็ดนะครับ
แน่นครับ
<coughs> ตีแบน F1 ไป
ตอนนั้นว่าทันตีครับ
พี่น้องเอาไปยังทันนะครับนะครับ ชุดนี้งัวงามบ่หลายนะครับบ่หลายมื้อนี้แต่ว่าทีมงานหอยนนจัดมาเด็ดๆ3โตเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สี่หาช่องแล้วมื้อนี้ ทีมงาน สูงหลายปานใดลูกนี่ วัดไป
140 บวกครับ
140 บวก <coughs> ผมไงเป็นบ้าวแล้วนะครับบักหลา <laughs> ทายน้ำกัน 3-4 ปีละ อันนู้นผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
062 192 1213
062 192 1213นะครับขอบคุณหลายๆนะครับเอางัว งามมาฝากพ่อแม่พี่น้องทางช่องในหอยซี 8เฮาเป็นประจำนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับพอดีในหอยซี 8ว่าสำบายนะครับเสียงบ่มีเลย จะได้หน่อยได้หลายก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ แต่ว่าตลาดเฮามื้อนี้กำลัง งัวควายกำลังเข้ามาคึกคักดีแล้วนะครับหวังว่านัดหน้าคงสิคึกคักกว่านี้นะครับโดยเฉพาะ ฟังงัวงามเฮานะครับงัวงามเฮาบ่ค่อยเห็นเข้ามาเลยนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไปมีคลิปดีๆในหอยซี 8กับสิทายทำฝากพ่อแม่จังพี่น้องจังซีเป็นประจำนะครับ